อาคาร คิง เพาเวอร์ ภูเก็ต คอมเพล็กซ์ จุดประกายแรงบันดาลใจ อัญมณีแห่งภูเก็ต ออกแบบเชิงสัญลักษณ์ให้เป็นอัญมณีแห่งการอนุรักษ์พลังงาน อาคาร คิง เพาเวอร์ ภูเก็ต คอมเพล็กซ์ ศูนย์การค้าปลอดอากร ที่เกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจในการนำวัฒนธรรมไทยร่วมสมัย มาผสมผสานการออกแบบเชิงสัญลักษณ์ให้เป็นดั่งอัญมณีแห่งภูเก็ต ผ่านอัตลักษณ์ของอาคาร ที่ออกแบบโดยเลือกใช้แผ่นอลูมิเนียมสีเงิน พับขึ้นรูป ให้มีพื้นผิวหักมุมที่สามารถสะท้อนแสงได้ตามระยะเวลาต่างๆ เพื่อสื่อถึงความเปล่งประกายของอัญมณี ผนังภายนอกเป็นกระจกสูง เพื่อให้โปร่งโล่ง ผนังด้านนอกของอาคารเป็นม่านกรองแสง ลดการใช้พลังงานภายในอาคาร และยังออกแบบระบบปรับอากาศเป็นแบบรวมศูนย์ เลือกใช้เครื่องทำน้ำเย็นประสิทธิภาพสูง ที่แปรผันตามภาระการใช้งาน ระบบแสงสว่างเลือกใช้หลอดไฟ LED บางพื้นที่ภายในอาคาร เช่น ห้องโถง ทางเดิน ที่จอดรถ ห้องน้ำและอื่นๆ จะมีการใช้แสงธรรมชาติ โดยผ่านผนังหรือหน้าต่าง เพื่อลดการใช้พลังงานด้านไฟฟ้า รวมถึงการนำระบบควบคุมอัตโนมัติต่างๆ เข้ามาใช้งานภายในอาคาร เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด คิง เพาเวอร์ ภูเก็ต คอมเพล็กซ์ ได้นำระบบทำน้ำเย็น Chiller Plant Manager ควบคุมการทำงานอุปกรณ์ต่างๆ ภายในระบบทำน้ำเย็น ได้แก่ Chiller Cooling Tower ปั๊ม เพื่อให้ระบบทำน้ำเย็นสามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้ทำการเชื่อมต่อระบบไปยังระบบควบคุมอาคารอัตโนมัติ ทั้งยังติดตั้งระบบ Siphonic Roof Drain นำน้ำฝนที่เก็บกักมาได้ ปรับปรุงคุณภาพ และนำกลับมาใช้ใหม่ ลดการใช้น้ำประปา น้ำเติมระบบความเย็น และรดน้ำต้นไม้